สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้เรากำลังจะเข้าไปตรวจสอบไซต์งานนะครับ ที่หมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ศาลายานะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับกำลังจะเข้าไปตรวจสอบไซต์งานที่ไซต์งานกำลังตอกเสาเข็มอะไรสร้างอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูที่หมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ศาลายานะครับ ไปเลย ครับแล้วมาถึงแล้วนะครับ บ้านของลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ศาลายานะครับ ที่นี่กำลังตอกเสาเข็มไอไมโครไพล์นะต่อเติมครัวนะครับ ที่นี่ใช้เสาเข็มที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เดี๋ยวไปดูดิ แล้วนี่ก็คือวิธีการเช็คเสาเข็ม ก็คือเราดูที่หน้าเพจนะครับไมโครไพล์ของ HOME PILE เนี่ยจะแตกต่างจากเสาเข็มไอไมโครไพล์ที่อื่นนะครับ ตรงที่ของเราเจาะเพจร้อยทะลุลงมานะครับ เพื่อให้ตัวเหล็กเนี่ยยึดเกาะกับตัวเพจนะครับ เพจจะไม่หลุดออกจากเหล็กนะครับ ที่นี่ทางผู้ว่าจ้างนะครับว่าจ้างให้เรามาตอกเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด 18 เซนนะครับจำนวน 13 ต้นนะครับ ตอนนี้กำลังตอกเลยฮะสังเกตเสียงนะครับจะเงียบๆหน่อยนะ ตอนนี้น้องหยุดตอกแล้วกำลังจะเชื่อมท่อนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินวนไปดูรอบๆก่อนว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เดิมเนี่ยทั้งหมดใช้เสาเข็มอยู่ 8 ต้นนะแต่ว่าทางผู้ว่าจ้างเนี่ยขอเพิ่มอีก 5 ต้นนะครับ รวมเป็น 13 ต้นเลย ก็จะมีจุดนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ ตกหลุม จะมีจุดนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ก็ต้นที่ 9 นะครับ 10 11 12 13 อยู่ด้านนู้นเลยนะครับ อันนี้เจอทางพี่ผู้รับเหมาที่ควบคุมไซต์งานขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ครับคุณพี่ผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ ตรงนี้คุณพี่สร้างต่อเติมอะไรครับ
ต่อเติมก็มีห้องครัวผู้อาศัยมาอยู่ใหม่ก็อยากจะ ต่อครัวต่อเติมขึ้นมาแล้วก็ต้องโดนลงเข็มลงอะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นภายนอกบ้านน่ะมันจะไม่มีเข็มอยู่แล้วเพราะว่ากันทรุดกันอะไรแล้วก็ต้องลงเข็มไว้
เพราะว่าผมเห็นลงตั้งแต่ทั้งครัวด้วยแล้วมีพื้นด้วย
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เสาเข็มเนาะ
ก็เพื่อ อนาคตข้างหน้าเพราะว่าปัญหาที่เมื่อก่อนที่ทำมามันก็จะลงเข็มกันไม่ค่อยลงกัน
ครับ
ก็จะต่อครัวกันเลยเด็บดิบเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่ว่าดินทรุดมันก็จะ ดึงตัวบ้านไปด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวนี้ก็จะใช้นิยมใช้อย่างนี้หมดแล้วเมื่อก่อนก็จะใช้เข็ม6 เมตรใช่ไหมเข็มรูอ่ะ
ครับ
ก็จะใช้คนมาขุดขุดแล้วก็แต่ตัวนั้นก็ยังไม่ค่อยชัวร์มันก็แค่6 เมตรเองอันนี้มันลงไปดันจนเป็น
ถึงดานเลย
ถึงดานเลย
แล้วตรงนี้เคยใช้ไมโครไพล์มาก่อนไหมครับ
ก็ใช้บ่อยในระยะประมาณ4-5 ปี5-6 ปีหลังนี่จะใช้ตัวนี้ตลอด
อ๋อมันสบายใจกว่าไม่ต้องกลับไปแก้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือปัญหาเรื่องทรุดไม่มีแล้ว
<laughs> ครับแล้วเคยใช้เครื่องตอกตัวนี้ไหมครับ
เคยใช้
เคยใช้อยู่ใช่ไหมเป็นไงบ้างครับเทียบกับเครื่องยนต์
อ่าใช่ ก็ดีดีฝ่าเพราะว่ามันสะดวกเข้า
พื้นที่แคบได้
อย่างซอกเล็กๆพื้นที่เล็กอย่างนี้โอเคยังมีพื้นที่ที่จะยิ่งสบายใหญ่
ครับ
แต่ถ้าไปเจอที่แบบต้องเข้าหน้าบ้านแล้วมันเข้าไม่ได้ต้องเบี่ยงมีช่องนิดเดียวคือไม่เกินพื้นที่ไม่เกินเมตรเนี่ยเล็กกว่าเมตรนึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้าลำบากแล้วแต่ตัวนี้มันไม่น่าจะถึงเมตรเพราะว่า
ใช่ ครับ
ความแคบมันก็พอเข้าได้ขอให้ได้ให้ ตัวเข้าไปได้แล้วมันก็ความสูงของ
มันทำงานได้เลย
มันทำงานได้เลยมันก็สะดวกตรงนี้
ครับเสียงเป็นไงบ้างครับพี่
Okay.
นะ เสียงถ้าตัวที่เห็นมานะตัวไฟฟ้าจะดีกว่า
มันจะเงียบกว่า
เพราะว่าจะเงียบแล้วก็ไม่สะเทือนไม่นั่นมากแต่ถ้าที่ใช้น้ำมันเนี่ยปัญหามันคือมันค่อนข้างจะดังหน่อย
เรียกแขกด้วยนะ
ใช่ มันก็อย่างว่าทุกบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต่อเติมหมดอ่ะคือบ้านใครทำก่อนก็โชคดีไปแล้วพอทำที่หลังเขาอะมันก็จะเสียเปรียบ
<laughs> ครับ ครับใช่ใช่
ใช่ไหมเสียเปรียบตรงที่ว่าเสียงมันเนี่ยแต่ว่าใช้ตัวนี้มันโอเคฝ่าเพราะว่าหนึ่งมันเสียงและแรงกระแทกมันก็ไม่ถึงอ่ะ
อืม
แต่การทำงานลงมาในพื้นดินเหมือนกันแต่ตัวไฟฟ้าตัวนี้โอเค
ครับ มันเงียบกว่า
เงียบฝ่าดีฝ่า
ได้ครับได้ครับงั้นขอบคุณมากนะครับโอเคขอบคุณครับนี่คือเสียงตอบรับจากผู้รับเหมาที่ใช้เสาเข็มไมโครไพล์ของเรานะครับแล้วก็ใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดด้วยอันนี้เป็นงานที่3ของช่างตีนะครับที่เลือกใช้ตัวเครื่องมินิไฮบริดของเรานะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเงียบดีไม่ค่อยเรียกแขก
ครับครับครับ
<laughs> โอเคที่นี่ก็ตอก เสาเข็มตรงไปตอนนี้ เหลืออีก2ต้นนะ จะครบ13ต้นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ตอกไปถึง3ต้นเลยนะครับก็ทำงานค่อนข้างจะไวแล้วก็สะดวกครับสถานที่ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เอ้ยผมเอาตลับเมตรมาไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่ <laughs> อยู่บนรถ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดก่อนดีกว่าว่าที่ว่าค่อนข้างกว้างเนี่ยมันกว้างอยู่เท่าไหร่โดยตลับเมตรตัวนี้นะครับ2เมตร75เซน
Okay.
นะครับด้วยการที่เราใช้เครื่องตัวมินิไฮบริดตัวนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่ากว้างมากกว่าปกติเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับทีมช่างดีกว่าครับว่าไซต์งานนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นน้องเดชนะครับกับน้องโบ๊ะนะครับที่ทำงานรวมกันนะครับเดี๋ยวพี่สอบถามหน่อยไซต์งานนี้ติดปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่ติดเลยครับ
ไม่ติดใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เป็นไงบ้างสำหรับไซต์งานนี้ความกว้างความแคบ
ก็ ข้างข้างๆก็แคบหน่อยแต่ด้านหลังก็ไม่เท่าไหร่ครับผม
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องยนต์นี่สะดวกไหม
ครับผม ก็เครื่องยนต์ ก็ได้ครับผม แต่ว่ามัน
มันก็จะดูแคบไปเลย
ครับมันดังครับเงียบครับ
อ๋ออันนี้ก็จะสะดวกกว่านะ
<laughs> ครับผม
ครับแล้วน้องโบ๊ะติดปัญหาอะไรไหมครับสำหรับทีม
ไม่ครับ
support ไม่นะครับไซต์งานนี้ก็ค่อนข้างทำงานสะดวกเนาะ
ไม่ติด ครับ
ครับตอนนี้ต้นที่เท่าไหร่ละ
ต้นที่สามครับ
ต้นที่3ของวันนี้
ของวันนี้ครับ
อ๋อทั้งหมด13ต้นนะ
ครับ
เหลืออีกกี่ต้นครับ
แต่อีกสองต้นครับ
อ๋อโอเคตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะเหลืออีกวันเดียวก็เสร็จแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆทีมงานทำงานต่อไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงเย็นแล้วอีกชั่วโมงเดียวก็จะหมดเวลาแล้วงั้นเดี๋ยวนะครับทำงานได้เลย
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับโอเคตอนนี้น้องทีมงานกำลังตอกนะครับแต่ผมวันนี้นะครับมีตัวนี้มา Vibrator Meter นะครับ เดี๋ยวผมขอวัดแรงสั่นสะเทือนนิดนึงว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนแค่ไหน เดี๋ยวลองจิ้มที่ตัวบ้านเลย ตอนนี้เราตั้งไปที่มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ แรงสั่นสะเทือนนะ เราจิ้มที่ตัวบ้านใกล้ๆเลย ไม่สั่นนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องแรงสั่นเลยเพราะว่า ถามว่ามันมีแรงสั่นไหมที่พื้นมีนะครับ แต่ว่า แรงสั่นเนี่ยพอไปถึงโครงสร้างเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์ถึงขนาดให้ตัวบ้านสั่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับหมู่บ้านที่แบบไม่ต้องการให้มีเสียงดังในการทำงานนะครับ ก็สามารถติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์ได้ครับ เดี๋ยวเวลาน้องเชื่อม เสร็จแล้วนะครับ น้องก็จะถ่ายภาพรอยเชื่อม ของเสาเข็มไว้ให้นะครับ ทุกท่อนเลยนะสำหรับต้นไหนที่ตอกไม่ดีนะครับ ดูแล้วไม่มั่นใจบอกเรานะครับ เราตอกใหม่ให้ฟรีนะครับอ๋อในเรื่องของพวกเขานะครับ เนี่ยมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับ ว่าที่เราขีดเส้นนะครับ ที่ตัวเสาเข็มเนี่ย จะขีดทำไมนะครับ ขีดแบบไหน เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันครับ แต่ถ้าอยากรู้ไปดูใน Google ครับผม
อ้าว ทำไมนั่นเลย ไม่ให้ดูจะลึกจะที
นี่ขีดแบบนี้นะครับ ขีดแบบนี้ อันนี้คือ Rustenbo นะครับ ใช้งานนี้กำหนด Rustenbo ที่ 2 เซนนะครับ ทำไมถึงใช้ 2 เซนคำนวณแล้วเนี่ยค่า Rustenbo 2 เซนสามารถรับหนักได้ 15 ตันต่อต้น เราจะไม่ฝืนตอกนะครับ ถามว่าเราสามารถตอกได้ไหม1 เซน 5 มิล 2 มิล 1 มิล สามารถตอกได้ครับ เพียงแต่ว่าเรามองว่าความปลอดภัยของเสาเข็มนะครับ มีความสำคัญมากกว่าการที่เราจะตะบี้ตะบันตอกให้มันลึกนะครับ ให้ได้โบเขาน้อยๆนะครับ อย่างเสาเข็มต้นนี้นะครับ ก็สามารถตอกได้เรียบร้อยนะครับ เสาเข็มไม่บอบช้ำรับน้ำหนักได้ปลอดภัยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือไซต์งานหมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ศาลายานะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เข้าไปดูที่เพจ Micropile HOME PILE by อาทิตย์นะครับ ที่ช่อง YouTube HOME PILE Engineering เสาเข็ม Micropile ครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังสนใจในงานต่อเติมบ้าน ได้ข้อมูลดีๆ จากบริษัท HOME PILE Engineering นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งเหมือน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ครับ